ได้ไปออกรายการของคุณสรยุทธอีกแล้วนะครับแหม <laughs> ช่างเป็นรายการที่ขยันเอาพลพรรคของก้าวไกลมาออกจริงๆแต่แกเป็นกลางนะครับผมรับประกันได้แกเป็นกลางทีเนี้ยครับประเด็นที่คุณช่อพูดก็คือเรื่องของการฮั้วสวเป็นการคุยที่ค่อนข้างยาวนะผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆก็แล้วกันนะครับคือคุณช่อเนี่ยก็ฟันธงเลยแหละว่ามันมีการฮั้วก็ตามสไตล์ของคุณช่อแล้วก็พลพรรคก้าวไกลนั่นแหละนั่นก็คือการพูดไปโดยไม่มีหลักฐานจริงๆเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากการที่คุณธนาธรเนี่ยนะครับเขาไปแสดงความคิดเห็นในสังคมว่ามันมีการฮั้วสวกันเกิดขึ้นแกก็เลยพยายามที่จะปลุกกระแสให้คนซึ่งสนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยไปรวมตัวกันสมัครสวเพื่อที่จะไปเลือกคาดเดานะเป้าประสงค์ก็คือการให้คนที่คุณธนาธรสามารถที่จะปลุกระดมให้เข้าไปสมัครสวเนี่ยได้ไปเลือกคนของพรรคก้าวไกลนั่นแหละคือการที่แกพูดว่ามันจะมีการฮั้วเนี่ยมันไม่มีหลักฐานแต่ในกรณีที่คุณธนาธรกำลังจะปลุกกระแสให้ฝ่ายของตนเองนั้นมีการฮั้วในการเลือกตั้งสวมันมีหลักฐานคือสิ่งที่คุณธนาธรพยายามจะฟ้องสังคมว่ามันมีการเลือกตั้งสวของฝ่ายอื่นมันไม่มีหลักฐานคุณธนาธรเขาพูดเองแต่การที่คุณธนาธรพยายามจะฮั้วในฝ่ายของตนเองเกี่ยวกับการเลือกตั้งสวมันมีจริงเพราะว่าแกไปพูดปลุกระดมถึงแม้ว่าคุณช่อเขาจะพยายามไปแก้ตัวว่ามันไม่ใช่การฮั้วแต่ว่ามันเป็นการไปล้มการฮั้วซึ่งก็เป็นสไตล์ของพรรคก้าวไกลนั่นแหละเรื่องเฮ่ๆของตัวเองก็พยายามพูดให้มันดูดีส่วนคนอื่นถ้ามีพฤติกรรมเดียวกันกับที่พรรคก้าวไกลกำลังทำก็จะบอกว่าเอ้ยมันแย่มากมันแบบเป็นความชั่วร้ายตามสไตล์ของเขาไปอันนี้คือประเด็นสิ่งที่คุณช่อไปพูดในรายการก็คือไปพยายามย้ำสิ่งที่คุณธนาธรพูดครั้งก่อนก็คือมันมีการฮั้วการเลือกตั้งสวเพราะงั้นเนี่ยการที่ถูกกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลต่างหากที่พยายามจะปลุกระดมให้เกิดการฮั้วการเลือกตั้งสวของฝ่ายตนเองว่าสิ่งนี้คือการไปล้มการฮั้วไม่ใช่การฮั้ว <laughs> ทั้งที่จริงแม่งก็คือการฮั้วแหละอารมณ์แบบคุณธนาธรหลอนอ่ะคุณนึกสภาพคนที่เสพยาเสพติดเยอะๆไหมหลอนว่ามันจะเกิดการทำร้ายตัวเองขึ้นหลอนว่ามีคนจะมาทำร้ายแล้วก็เลยไปทำร้ายคนอื่นก่อนเพราะกลัวที่จะถูกทำร้ายอารมณ์เดียวกันเลยคุณธนาธรก็คือหลอนขึ้นมาว่าโอ๊ยมันจะมีการฮั้วการเลือกตั้งสวเราก็เลยต้องไปทำการฮั้วการเลือกตั้งสวเพื่อที่จะแก้เกมสิ่งนี้ไม่ใช่การกระทำที่เฮฮาไม่ใช่การกระทำที่เลวร้ายไม่ใช่การกระทำที่ชั่วร้ายแต่เป็นการป้องกันการกระทำความชั่วร้าย สรุปก็คือเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นตามสไตล์ของเขานั่นแหละคุณช่อก็ไปออกรายการคุณสรยุทธก็ย้ำเตือนเรื่องนี้นะครับแล้วก็พูดในทำนองยกยอตัวเองอีกมากมายนะครับว่าไอการที่ไปสะดุดตีนคนอื่นแล้วล้มเนี่ยมันคือการกระทำที่สำลิดผลนึกถึงอารมณ์ก่อวอร์ดจะยกพวกไปตีเขาไหมเสร็จแล้วเนี่ยสู้ไม่ไหวโดนเขาลุมกระทืบมาก็มาบอกว่าสิ่งนี้มันคือความสำลิดผลที่เจ็บช้ำหน้าปูดถูกตัดสิทธิ์เนี่ยคือสิ่งที่มันประสบความสำเร็จแล้วก็พูดยกยอต่างๆนานาสรุปง่ายๆก็คือพรรคก้าวไกลดีทุกอย่างเป็นเทวดาเป็นสุดยอดของความดีงามพรรคอื่นคือความชั่วร้ายมีการฮั้วมีการทุจริตต่างๆนานาพรรคตนเองไม่มีเลยในโลกของความฝันของแกแม้ว่าในโลกของความจริงพลพรรคก้าวไกลไม่ว่าส่วนไหนเราก็จะเจอแต่เรื่อง
ซ้อมเมียเมาแล้วขับฮั้วการประมูลเจอแบบพฤติกรรมที่มันทำแบบแย่ๆ
ในโลกความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นมีแต่คนห่าๆแบบเนี้ยที่เราเห็นในข่าวของพรรคก้าวไกลแต่คุณช่อก็ยังพยายามที่จะสะกดจิตฐานเสียงของเขาให้อยู่ในโลกความฝันว่าก้าวไกลไม่ว่าส่วนไหนขององคาพยพของเขานั้นล้วนแล้วแต่บริสุทธิ์ขาวสะอาดดังอวัยวะเพศของหญิงสาวบริสุทธิ์ขาวผ่องเป็นยองใยไม่มีตำหนิไม่มีใครแล้วที่จะมาเทียบความบริสุทธิ์ขาวสะอาดของพลพรรคก้าวไกลได้แม้ว่าจะพูดเป็นชั่วโมงเนื้อหาก็ไม่มีอะไรเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นทุกคนเลวหมดตัวเองดีที่สุดเป็นเทวดาก็ติ่งส้มคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปและอยากสะกดจิตตัวเองก็เปิดเข้าไปดูนะครับรายการของคุณสรยุทธ <laughs> ผมก็ไปดูมาแล้วล่ะ